รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดสดสนามเป้า
ร่วมด้วยช่วยขายโดยธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์สะอาดหอมถนอมใยผ้า AIS
มาเป็นแฟนกันไหม มาร่วมรักกัน เวรีสบายเป็นคน ง่ายๆดูเราเข้ากัน ลองเป็นแฟนกันไหม จะรักเธอมากกว่าใคร ทั้งนั้นสเต็ปมาเข้ามาเต้นกันเคลียร์จะรอแล้วเราจะได้วัดกันเป็นแฟนกับฉันสบายใจ
ว้าวว้าวว้าว โอ้โหพี่หนุ่มเดอะไวท์สวัสดีค่ะ
มันมาก
อุ้ยท่านางอร่อยจริงๆ
นี่
เดี๋ยวเปิดตลาดก่อนดีไหม
ดีค่ะ
ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้
ตลาดสดสนามเป้า นี่
แม่
เต้นนิดเดียวดูได้ยินเสียงหอบ
รอมานานรอมานานละฉันอยากจะเต้นอีท่าแย่ๆเนี่ย
เมื่อกี้ขออีกที
เมื่อกี้เขาเต้นน้อยนะจริงๆเขาเต้นได้เยอะกว่านี้อีกอะ
ขอแรงกว่าเมื่อกี้อย่างที่รถเมย์บอกเอาอะไรไปก่อน
ครับคนละข้าง
คนละข้างครับ
ครับ เนี่ย
โอเค
มันต้องมีท่าดึงดาวด้วย
อ๋อเหรอ
นี่ รู้เรื่องของเขาเยอะเกินไปละ สองครั้งสามครั้งละละอะไรไปเล่น music ให้เขาทีเดียวเนี่ยนะ
ที่เขาลือกันว่ามีกิ๊กอยู่คนหนึ่งเนี่ย
ผมมาหน้าเหมือนแมว ช็อตแรกที่เจอกับรถเมย์ครั้งแรกเป็นยังไงมั่ง
พอเขามาเข้าในกองถ่าย
เขิน
รู้จักมาก่อนไหม
ก็
รู้ว่าเป็นใคร
ติดตาม
จากไหนจ๊ะ
ละครครับละครดูละครพี่เขา
มีท่าดึงดาวไอ้หมวยปลาทำมาแล้ว
จัดมา
ฉันพร้อมจะดึงเลยดาวอยู่ที่ไหน
เอาที่ทำ
ละไก่
พี่อันนี้
โอเค
ครับ
เฮ้ยอันนั้นมันสอยมะม่วง
ดาวมันดึงยาก ดาวมันดึงยากเอาแค่สอยมะม่วงกันแล้วกัน
ได้
มันได้แค่นี้
ทอดแหแทน
มีท่าอื่นท่าอะไรของเขาขาเขอเอาแค่ขาอย่างเดียวก็ยาก
ไอ้หมวยเล็กแกจะให้เขาสอนให้ฉันอายหรือไงวะ มันยุหลายท่าแล้วนะ
ไม่เอางั้นไม่เอาละหนูเอาอย่างนี้หนูส่งหนุ่มไปที่อื่นดีกว่า พาหนุ่มไปที่อื่นก่อนนะคะวันนี้เราจะให้หนุ่มเนี่ยไปกวนที่ตลาดอื่นๆบ้างวันนี้จะให้ไปจังหวัดชลบุรีค่ะไปดูว่าป่วนกวนขนาดไหนตามไปเลยค่ะ
วันนี้เจ๊ใจดีส่งหนุ่มไปโชว์สเต็ป very สบายอวดแม่ค้าแถวๆตลาดทรัพย์สินจังหวัดชลบุรีโน่นละค่ะ
เต้นให้ดูหน่อยค่ะ
มาเรามารักกัน เวรี่สบายเป็นคนง่ายๆดูเราเข้ากัน
ไหนใครเต้นได้ผมอ่ะ เอาละนี่คู่ battle เนี่ยคู่นี้
ลองเป็นแฟนกันไหม จะรักเธอมากกว่าใคร ทั้งนั้นสเต็ปมาเข้ามาเต้นกันเคลียร์ทั้งฟลอร์แล้วเราจะได้รักกัน
พอพี่ยอม
พี่หนุ่มก็แพ้แล้วหนูเลี้ยงข้าวเปล่า
เลี้ยงข้าวอะไรอ่ะ
พี่หนุ่มจะกินอะไรล่ะ
เอาง่ายๆกะเพรา กุ้งง่าย
ๆอ้าวพี่หนุ่มมีตังค์100ไหม
ตามสั่งเนี่ยนะ
ใช่ นั่น
ก็เลยแพงขนาดนั้นวะน่ะ
พาไปกินปะ
อ๋อเอามา กะเพรากุ้งจานละ100จริงเปล่าพี่
จริงจริงค่ะ
ไม่แพงไงนะป้า
เพราะเราไม่ได้ออกเรือได้เองนี่ของทะเลมันแพงคุณ
นี่แหละค่ะวลีเด็ดของป้าอ่อนมือผัดอาหารทะเลตามสั่งเจ้าดังแห่งเกาะกวนจังหวัดชลบุรีและที่ป้าอ่อนขายแพงเนี่ยนะคะก็เพราะว่าแกเลือกแต่ของดีๆสดๆมาเพื่อลูกค้าค่ะอย่างเนื้อปูที่เห็นอยู่กิโลกรัมละ750 บาทเลยทีเดียวแถมยังมีปลาโชกุนตัวใหญ่ๆปลาหมึกศอกกั้งไข่และกุ้งไส้พิเศษที่หนุ่มกำลังสั่งให้ป้าอ่อนผัดกระเพราอยู่นี่แหละค่ะ
ทำไงบ้างครับป้า
เนี่ยก็ผัดกับน้ำมันผัดกระเทียมให้หอมแล้วหนูก็ใส่พริกลงไป
ครับผม
ใส่พริกไปแซ่บ
แซ่บๆนะฮะ
แซ่บ
จัดมาแซ่บๆโอ้โห <laughs> โอ้โหกลิ่นฉุนเลย
นั่นนะเผ็ดเผ็ด
โอ้โห ใบกะเพราป้าไหมใบเล็กๆฮะ
สับให้มันแหลกๆค่ะมันจะได้เข้ากับเนื้อกุ้ง
เฮ้ยนั่นไง จัดจ้านจริง
กลิ่นจัดจ้านจนหนุ่มถึงกับฮัดชิวเลยทีเดียวเคล็ดลับกระเพรากุ้งของป้าอ่อนอยู่ที่กุ้งนี่แหละค่ะป้าอ่อนจะเลือกกุ้งสดๆไส้ใหญ่ๆแถมยังใจถึงให้แบบจัดหนักจัดเต็มแบบไม่กลัวเจ๊งเลยล่ะค่ะผัดเสร็จก็ตักราดข้าวจานนี้100 เดียว
เต็ม
ผมก็ใช้เวลาเป่าสัก
เดี๋ยวนะร้อน อร่อยไหมคะ
อร่อยครับป้าอร่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
สมราคา จานละ100หมูกุ้งฮะ มีเป็น100ตัว
ป้าอ่อนผัดกระเพรากุ้งรสจัดจ้านได้ใจค่ะหนุ่มเลยขอทำบ้างกับเมนูผัดกระเพราทะเลรวม
แล้วทำเหมือนกันไหมครับป้า
เหมือนกันค่ะนอกจากรวมเท่านั้นเองเจ้าเผ็ดดีไหมคะเอาแซ่บไหม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วป้าจัดมาเลยครับ
<laughs> จัดเต็มเลยนะ
ครับ
ผัดกระเพราทะเลรวมของป้าอ่อนใส่ทั้งปลาโชกุนชิ้นใหญ่ๆทั้งกุ้งตามด้วยปลาหมึกชิ้นโตๆลงไปผัดกับกระเทียมเพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำตาลและซอสปรุงรสเติมน้ำซุปแล้วก็นี่เลยค่ะเนื้อปูเน้นๆ
เอาพริกใส่หน่อยค่ะพริกหน่อยเอาพอประมาณเดี๋ยวมันเผ็ด
มันเผ็ด
พริกนะไม่ใช่น้ำตาลเอาเถอะ คุณหยิบกะเพราโรยก็จบเนี่ยกะเพรา
กะเพรา
อย่าเยอะอย่าเยอะพอประมาณ
ประมาณนี้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะพอค่ะ ค่ะค่อยๆค่อย
ๆโอ้นี่เยอะมากป้า
ค่ะ
ป้าขายจานเท่าไหร่ครับเนี่ย
150ค่ะ
150นะฮะ ป้าถ้าผมอยากจะใส่ไข่ดาวด้วยไงไข่ดาวเท่าไหร่ครับป้า
10 บาทค่ะ
10 บาท โอ้ก็ราคาปกติ
ผัดกระเพราทะเลรวมจานนี้150 บาทเท่านั้นเองรสชาติไม่ต้องพูดถึงค่ะจัดจ้านแน่นอนแต่ความพิเศษของร้านป้าอ่อนอยู่ที่จานต่อไปนี่แหละค่ะว่ากันว่าไม่มีร้านตามสั่งที่ไหนเขาทำกัน
ถ้ามาร้านนี้ต้องกินกั้งทอดกระเทียมนะครับป้า
ถ้ามีนะมันก็มีเป็นบางครั้งนะบางครั้งก็ไม่มีเนาะ
ครับกั้งป้าพิเศษยังไงครับป้า
ตัวมันใหญ่ไง
ตัวมันใหญ่
ตัวเล็กแล้วมันเหมือนไส้เดือน
อ๋อ
ทอดออกมาแล้วมันดำไม่น่ากิน
มาร้านป้าอ่อนซอยกวนต้องกินกั้งทอดกระเทียมนี่แหละค่ะกั้งที่นี่เด็ดนะคะคุณดูตัวสิคะใหญ่มาก
ๆปกติหนูกินกั้งไหม กินกั้งเป็นไหม
ผมไม่ค่อยได้กินอาหารทะเลครับป้า
อ๋อค่ะค่ะคุณเป็นคนที่ไหนล่ะคะ
ผมคนเชียงรายครับป้า
อ๋อเชียงรายก็กินได้ไม่จำเป็นหรอก
ครับผม คนที่ไหนก็กินได้ครับป้า
เออขอให้มีเงินนั่นแหละ
ครับ
กั้งมาทอดให้มันหอม ถ้าตามด้วยกระเทียม
กระเทียม
ต้องกระเทียมไทยนะคะนี่ใส่ไป
กระเทียมต่างประเทศได้ไหมป้า
ไม่ได้ไม่หอม
ทอดกั้งกับกระเทียมจนหอมคละคลุ้งค่ะจากนั้นก็เติมน้ำซุปลงไปให้ชุ่มตอนนี้ละค่ะทั้งควันทั้งกลิ่นขโมงเชียร์จากนั้นก็เพิ่มความกลมกล่อมด้วยซอสปรุงรสกับพริกไทยป่นแบบฉบับของป้าอ่อนที่ใส่ให้ไม่ยั้งแบบนี้ละค่ะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วล่ะค่ะ
นี่กั้งกระเทียมนะ นี่
ถ้าอย่างนี้จานเท่าไหร่ครับป้า
500ค่ะ แพงแพงก็อย่าไปกินมันเนาะ
ตัวใหญ่มาก กินอีก เนื้อแน่นเนื้อแน่นกั้งอร่อยอะอร่อยก็อร่อยจริงฮะเดี๋ยวบอกไม่อร่อยป้าไม่ให้กิน ป้าตั้งราคาสูงนี่กะเอารวยเลยไหมป้า
ถ้ารวยป่ะนี้ไม่ต้องมายืนทำงี้แล้วล่ะ
เคยมีคนบ่นไหมครับป้าว่า
มีค่ะแพงก็กินอย่างอื่นดิแพงก็กินอย่างอื่นดิ ที่มันถูกกว่านี้
100 บาทเนี่ยไปหากินที่อื่นเนี่ยแบบเนี้ยหาไม่ได้นะ มองเหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา คุ้มที่จะจ่าย
ในปริมาณที่ป้าอ่อนให้เนี่ยมันก็ถือว่าพอเหมาะกับราคา
คุ้มค่าค่ะเพราะกั้งหาทานได้ยาก
ไม่แปลกใจเลยค่ะที่ลูกค้ายอมจ่ายแพงๆเพื่อมากินเมนูตามสั่งธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาของป้าอ่อนวันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาทั้งทีป้าอ่อนเลยขอใช้แรงงานทั้งช่วยผัดช่วยล้างช่วยเสิร์ฟยังไม่พอค่ะป้าอ่อนยังจะขออะไรหนุ่มอีกล่ะคะเนี่ย
น้องหนม
ครับ
ไหนๆมาร้านก่อนทั้งทีแล้วร้องเพลงเชียร์ให้หน่อยนะคะ
จะไปครับป้ามากินกะเพรากังกันไหม มาเรามากินกัน เวลีสบายอร่อยง่ายๆกลมกล่อมเข้ากัน
มาเป็นแฟนกันไหม
เก่งค่ะ
ครับผมครับป้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เวรีสบายเป็นคนง่ายๆดูเราเข้ากัน
หนุ่มซัดของป้าอ่อนซะเยอะเลยนะเต้นสะเบาเลยอ่ะเต้นไม่คุ้มค่ากั้งเลยอ่ะ
กั้งไปแบบ
เต็มปากเต็มคำครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ป้าอ่อนมาไม่ได้นะคะเดี๋ยวบอกเหตุผลที่หลังว่ามาไม่ได้เพราะอะไรแต่ว่าพอหนุ่มไปเจอป้าอ่อนแล้วเป็นไง
ครับคือ
ตอนแรกเจอปุ๊บ
ปุ๊บ
ตกใจไหม
แรงอยู่นะ
แรงครับแกเป็นคนแรงครับแต่แกน่ารักครับแกน่ารัก แล้วก็คือแกคิดอะไรแกก็พูดครับ
ถ้าแพงไม่ต้องกิน
ครับใช่
ถูกของแกไหมถูกของแก
ใช่ครับใช่
แต่คนก็มาไม่มีใครบ่นเลยใช่ไหม
ใช่ไม่มี
ทุกคนรู้
ครับใช่
บ่นสิคะตะหลิวแกจะได้เคาะ
แต่จริงๆต้องบอกว่าร้านป้าอ่อนมีความ Amazing หลายอย่างนะคะอย่างทางเข้าก็ไม่ธรรมดานะคะยังไงช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ